สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับ เอ๊ะพี่ๆเขามาทำอะไรกัน โอ้มากับลุง
มาแต่เช้าค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วก็ไปอ้อม
โอ้โห อ้าวแม่น้องมาต่อยได้คลิปเด็ดไปแล้ว
ไปเอาเหรียญโปรยทานนู่นไง
เหรียญโปรยทานอยู่ไหน
นี่ไง นี่พี่น้อง้
โอ
นี่
ย
แล้วอีกอันนึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่อันนึงด้วยแม่นี่โอ้ยต้องเขี่ยออกมานะ
มันคาบแล้วแม่ที่เหรียญของนี่นะคะ
โอ้เอาไปใส่
เหรียญโปรยทาน
หิ้งพระไว้นะครับ
เอาไว้แต่หน้ารถนี้
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้โหตอนนี้พี่นาที up and down นะครับ up and down นะครับวันนี้คลิปปังทุกคลิปนะฮะ
น้องโอมอยู่กับใคร อยู่ที่บ้าน โอ้ก็คงจะเป็นบ้านเลขที่79นะคะที่ลุงพลถ่ายให้
ฮะ
ต้องมาโอนจำศีลอยู่
โอ้โห
โอ้ยลุงเจ้าก็ได้เนาะ ก็คงจะเป็นบ้านเลขที่79นะพี่น้องอย่าลืมนะ79อีกแล้วนะ
สงสัยพี่เมย์จะต้องซื้ออีกเครื่องหนึ่งติดไว้ให้ลุงเพราะว่าเดินทาง
ลูกจะมีหลายเครื่อง
ถ่ายให้ลุงเลยเครื่องหนึ่ง
อยู่ในบ้าน มีจำศีลอยู่
สงสัยจะหนาวเอแล้วก็คงจะผูกผ้าเรียบร้อยแล้วแหละเครื่องนั้น
ค่ะ เขาโทรมาเหรอ ต้องถามป้าก่อนนะว่าให้พี่จิมมี่จองไปหรือยังเพราะว่า
ตอนนี้คุณลุงก็มาเก็บรายละเอียดนะครับของ ผ้าคลุมนะครับเพราะว่าเวลารถเดินทางก็ลมจะพัดนะครับ
วันนี้นะคะที่มีของเราเล่นคลิปสุดยอดเลยพี่น้องครึ่งวัน5คลิปละธรรมดาทั้งวันจะได้5คลิป
ปกติวันหนึ่งห้า
วันนี้ได้5คลิปไปแล้วอ่ะ
ทุกวันห้าคลิปแล้ว
วันนี้สงสัยจะได้ประมาณสักครึ่งโหลประมาณสักโหลนึง
อัพ10 นาที10,000อ่ะ ปกติทั้งวันห้าคลิปวันนี้ครึ่งวันห้าคลิปแล้ว
ช่วงบ่ายอีกใช่ไหมพี่เมย์ ช่วงบ่ายก็เอาสัก5คลิป
อืม
โอ้ยสุดยอดประวัติศาสตร์เหมือนการย้ายวงปู่นะคะ ส่วนตัวหนูไม่เป็นไรนะคะหนู30คลิปอัพนะ
ฮะเดี๋ยวก็ดูหน้าดิ
30แล้ว3เครื่องอ่ะ เครื่องนี้ถ่ายคลิปได้ก็ไปวางไว้ให้มันโหลดคนเดียว แล้วเอาเครื่องใหม่มาถ่าย โอเคคลิปนี้นะคะก็มาเป็นกำลังใจ
หัวไม่ออกเลย ทิ้งลุงเลยเฮ้ยลุงเฮ้ย แล้วกันแล้วก็ทิ้งลุงกันเลย
โอ้ยเป็นมานานแล้ว
เป็นมานานแล้วบอก
<laughs>
เดี๋ยวตีลุงก็ปีนนะ ลุยทำลุยงานเต็มที่อะนะปีนป้ายนะ สู้กับแดดสู้กับฝนสู้กับลม ท้องฟ้าก็เป็นใจครับนี่ครับท้องฟ้าเป็นใจ ลุงตะโกนเหินฟ้าดิ
เหินฟ้าเลย
ฮะจะออกไปแตะขอบฟ้าเหรอครับ
เหินฟ้าเลยเหรอ
โอ้โห
กลางปีกเลย
ฮะ
เราก็ทำงานที่เนาะ เราก็พา FC ไปดูนะ FC นะ พา FC ไปดู บรรยากาศนะ ที่แต่ละคนนะคือ เราพาไปดูนะจริง
ใกล้ๆลงหน่อยลงไปง่าย
ไปซะละพี่ทีซีนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับอยู่เป็นเพื่อนคุณลุงนะครับ รถทั้ง5คันนะครับ ที่จะใช้ในการเคลื่อนย้ายองค์พ่อปู่นะครับ ครั้งแรกในโลกนะครับ และครั้งแรกที่กกอกนะครับ เคลื่อนย้ายองค์พ่อปู่ปาริจิตตนาคราชนะครับไปณสถานที่แห่งใหม่นะครับ ดินแดนแห่ง ธรรมะนะครับสกลนครเมืองธรรมะนะครับ เมืองแห่งพระพุทธศาสนานะครับ พระเกจิอาจารย์ดังๆนะครับที่สกลนครนะครับ อันนี้ก็คุณลุงเช็คความเรียบร้อยของ รถทุกขบวนนะครับดูแล ความเรียบร้อย เผื่อลมพัดนะครับ สำหรับรถนะครับที่ใช้ในการบรรทุกก็มาจากสกลนครสุริยะนะครับ มีทั้งรถบรรทุกใหญ่แล้วก็รถเครนนะครับ ความสูงหลังจากที่ ขึ้นไปนะครับ ก็สูงพอสมควรนะครับ แต่ก็มีไม้นะครับ แต่ละคันจะมีไม้ ป้องกันสายไฟนะครับ เก็บงานครับผม ดูแลความเรียบร้อยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับคันนี้นะครับ ตรงกับวันเกิดนะครับ
เดี๋ยวก็จะมี
ป้าดาระวังรถนะ
เดี๋ยวก็จะมีการจัดขบวนใหม่
ครับผม
ตอนนี้ขอแค่ มัดผ้านะคะ ล้อมรอบก่อนนะคะ ล้อมรอบทั้ง 5 ส่วนก่อน แล้วก็จะจัดขบวนใหม่ก็คือส่วนที่ 1ก็เป็นส่วนเศียร
ครับ
แล้วก็ลำตัวลงไปถึง คันที่ 5 หรือส่วนที่ 5 นั่นก็คือส่วนหางนะคะ เดี๋ยวจะจัดรถใหม่แต่ว่าตอนนี้ก็คือเก็บงานก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงครึ่งแล้วนะคะเที่ยงครึ่งใช่
เที่ยงครึ่งแล้ว เร็วมากนะครับ
เร็วมาก
แอนนุกี้เก็บของขึ้นรถแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วค่ะ
โอเค
ล็อกไว้
ก็ดูความเรียบร้อยในแต่ละขบวนนะครับ ช่วงนี้นะครับมา705 แต่ละขบวนก็ประดับประดาสวยงามครับผม นี่ก็บรรยากาศนะฮะสดๆที่กกอกนะฮะ อัปเดตกันแบบเรียลไทม์นะครับ อาจจะลงช้าบ้างเร็วบ้างนะฮะก็ฝาก PFC ชมคลิปย้อนหลังให้2แล้วกันนะครับ นี่ร้อนมากเลยนะฮะ ลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนจำปาดงเหนือครับผม